กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากร วันนี้นะคะ อาจารย์จะพาทุกท่านมาลงชื่นชมพื้นที่ปราสาทมีชัย หรือปราสาทหมื่นชัยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นปราสาทขนาดใหญ่ในยุคโบราณนะคะ แล้วเราก็จะมาชมดูบริบทดูว่าบริบทที่นี่จะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือลักษณะปราสาทมีชัยด้านหลังนะคะ ปราสาทจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นี่คือความสวยงามนะคะของปราสาทนะคะ แล้วก็ปราสาทมีชัยนี้นะคะ ก็จะมีปราสาทอโรคยาสารนะคะ เช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาท่องเที่ยวในดินแดนแถบนี้กันว่าที่นี่มีอะไรดีนะคะ ท่านผู้ชม นี่คือบริบทที่ตั้งของปราสาทหมื่นชัยหรือปราสาทมีชัย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชื่นชมปราสาทมีชัยกันนะคะว่าบริบทโดยรอบจะเป็นอย่างไร จากการสำรวจนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชื่นชมนะคะบรรยากาศด้านหน้าของตัวองค์ปราสาทหมื่นชัย ปราสาทหมื่นชัยนี้นะคะ น่าจะเป็นปราสาท